เพลงพี่จะเต้นเพลงพี่เจเหรอฮะ พี่มีเพลงพี่เจไหม ฮะ พอดีซาวผมเตรียมมาเป็นซาวของสุนทราภรณ์เก่านะครับผมในเรื่องของพี่เจเจตลินอาจจะไม่ทันเท่าไหร่
น่าจะไม่ทันเท่าไหร่นะฮะ
ยังไม่ทันเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวผมร้องพี่เต้นไหมสดๆตรงนี้ไหมล่ะ เพลงอะไรครับ
จัดไปผม beatbox ให้
ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง กระโดดขึ้นหมอเด็กไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอมเนี่ยตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจให้ไปเลยไปไปเลยไปไปอ้าวหยุดไหมวะ
เห็นใจคน beatbox บ้างนิดนึงโอ้โห
อ๋อสาวกพี่เจ
เอาพี่เจ
ประมาณนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาจงจำกันเลยไม่รักร้องไงแล้ววะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
บอกกับเขาได้ไหม ไม่ beatbox ว่าไงหันไปก่อนกอดวอนคอย กระโถนไหมกระโถนไหม
เอ้า
กระโถนไหม
beatbox ไง ไม่ใช่เหรอ
มันไม่น่าจะใช่อ่ะเหมือนมีอะไรติดคออ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้
มีใครสาวกนักร้องคนอื่นไหมครับเดี๋ยวเรา
มีไหมฮะมีไหมฮะ
สดๆกันให้ฟังใครครับ
อะไรนะ เอ็กโซ
เดี๋ยว เอ็กโซพอได้ ลองซีดีตั้มหิวโซอย่างนี้พอได้ไหม เอาพี่การไม่ยาก
ยังไงครับ
อีกนานไม่เธอจะจำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไรที่มันท้ออะไรวะเอาอะไรเฮ้ย
สแครแผ่นสแครแผ่นไง
พี่กัน มึงเอาอะไรซีดี
สแครแผ่นให้ไง
โอ้พี่กันเป็นเด็กแรปไง
เอาใครนะฮะ
หมอฤทธิ์ อันมีเข็มฉีดยาไหมลูก
เขาบอกเขาเรียกร้องพี่โตโน่
พี่โตโน่ คิดอะไรกันเดี๋ยวมาจับทำเมีย เฮ้ยไม่ยากนะ
ไม่ยากใช่ไหม
ฮะ
แกงส้มเอ้า
แกงส้มเหรอฮะ หน้าปากซอยได้2 ถุงเลยแกงส้ม มีใครอยากดูตั้มซีดีป่าวะ
เหมือนจะไม่มีป่ะ
ไปศิลปินอื่นแกงส้มเหรอฮะ สวัสดีครับผม คุณเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายแสงว่า baby yeah
Yeah
yeah หมดแล้วเนาะ ทันโทษนะครับผมถ้าขอขนาดนี้ซื้ออัลบั้มรวมเดอะสตาร์ไหมฮะแล้วไปฟังกันเนาะ บ้าจริงคนมาเดอะสตาร์มาคนเดียวนี่กะดูครบเลย
ผมมีคนหนึ่งอยากให้ดู
ใคร
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า ในโลกนี้
เดี๋ยว
ไม่
โอ้โห
ที่จะรักใครสักคนจะมองให้ใจ
เดี๋ยว อ๋อนี่เลียนแบบต้นฉบับเหรอ
ใช่ป่ะ
ถามแบบหยาบๆกูร้องเพลงอยู่ อย่างนี้เหรอ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้แค่ฉัน โอ้ยเดี๋ยวปักเหนียวเลยท่านี้จะบ้าเหรอ
ผมจำพี่ได้ประมาณนี้ไง
ประมาณนี้
ประมาณนี้ไง
นะพอแล้วเนาะคุ้มยัง
พอแล้วเนาะ
ใครนะ นี่สิไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ก็เต้นอย่างเดียวเลยไม่ร้องเลยหมดยังหมดนะหมดนะฮะหมดนะฮะ
หมดนะ อะไรนะ
พี่แก้ม เฮ้ยพี่ไอ้กั้งเองต้องได้ดิกั้งอะจับอะ
ร้องมา
one two three four จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับ กั้งมันจะมีท่านี้เวลาเห็นอะ เวลามันเต้นอะฉันคอยคิด
ยังไง
LOVE ฉันมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady มันจะมีท่านี้
แค่นี้เหรอ
ผมมันลงงี้ไงผมลงงี้
อ๋อ
แล้วมันจะแอคหน่อยมันจะก้มได้ฉันมีใครในใจ baby ไม่เรา นี่กั้งต้องดูลักษณะ
ถ้าแฟนขับพี่กั้งมาพี่ไม่น่าจะรอดน่าจะออกจากนี้ได้
น่าจะมีเพี้ยงไข่เพี้ยงแก้วขึ้นเวทีกันมานะฮะอ่ะพอแล้วเนาะเพลงสุดท้ายดีกว่าวันนี้
นะ พอแล้วเนาะ ครับผม
ที่เราจะจัดกันให้เต็มๆเรียนแบบทุกคนมาเยอะเพลงสุดท้ายขอเรียนแบบนักร้องลูกทุ่งบ้าง หญิงหลี่สีชุมพล โอ้โหโยกยังไงทีเนี้ย
มา
โชว์บั้นท้ายหน่อยสิดี
เย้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 
จัดมาสิดี
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะริดมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม TUMO
เลยไม่ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่เบอร์ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยจึงมาเลยรีบโทรมา
ยังไง
พร้อมกันทุกคนว่า
แต่ นี้จะได้ยินเสียงใจบอก
ว้าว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 ใช่เรากำลังเข้า
สู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจ รักษา โอ้โหยอมโอ้โหเจอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ เฮ้เฮ้ใจคงขาดวิวกูจะร้องทุกรักเธอไม่ดีต่อไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเท่าไรเอาใจและใจยังดูไว้ก่อนละที
ไปแรงๆทีนี้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอยังไงยังไงแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอก
ว่าว่า
ว่าว่าว่าก็ฉันกำลังเข้าสู่บริการแล้ว ยังไงแล้ว ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้
มือมาเจอลูก
มือมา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 เฮ้เฮ้
คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋า
เฮ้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  อยากได้ยินเสียงทุกคนช่วยกันร้องมา
ยังไงวะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงยังไง ดังๆกว่านี้หน่อยเร็ว
ทุกคนทุกคน
1 2 3 go ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายว่า แต่ว่าให้ยังไงยังไงแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ทุกคนพร้อมกัน
1 2 3 go ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ สุดท้าย